บริบูรณ์ไหม เนี่ยถ้าเป็นพระเป็นสมณะแท้ก็จะฉกคิดปั๊บเดี๋ยวนี้เราเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ไหมทำวินัยเราสมบูรณ์บริบูรณ์ไหมศีล227ข้อเราด่างพร้อยไหมพันข้อในบุพสิกขาเราด่างพร้อยไหมวัดปฏิบัตินั่นพิจารณาหนึ่ง10อย่างเราด่างพร้อยไหมวัดปฏิบัติของพระเราด่างพร้อยไหม นี่มันถ้าสำเนียกดูตัวเองอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ด่างพร้อยนี่ก็ลิงโลดเบิกบานเนี่ย การภาวนาก็ไป อย่าง สบายสบายชุ่มเย็นไปเรื่อยๆเนี่ยก็บอกว่าระลึกถึงศีล ระลึกถึงข้อวัดปฏิบัติของตัวเองไม่ด่างพร้อยก็เหมือนในสมัยพุทธกาลนี่ เวลาที่จะตรัสรู้แต่ละรูปแต่ละองค์ลองไปศึกษาดูที่ นั่น ก่อนที่พระ จะตรัสรู้จะบรรลุธรรมสิ้นกิเลสเป็นพระอรหันต์ แต่ละรูปแต่ละรูปนี้ระลึกถึงศีลของตัวเองว่าด่างพร้อยไหม ดูที่ ระลึกถึงศีลไม่ด่างพร้อยที่เกิดปีติอิ่มเอิบเอิบอิ่มซาบซ่านไปทั่วสารพางกายพิจารณาธรรมในขณะนั้นเดี๋ยวนั้นก็ถอนรากถอนโคนอวิชชาโค่นภพโค่นชาติเผาภพเผาชาติหรือภพหรือชาติในขณะจิตนั้นนั่นดูดิที่พวกเรามันไม่เข้าใจใช่ไหมไม่เข้าใจก็พากันปฏิบัติไปตามปฏิภาษา คิดว่าตรงนั้นดีตรงนี้ดีตรงไหนดีล่ะทำวินัยนั้นดีทำวินัยนั้นเลิศทำวินัยนั้นประเสริฐ บอกว่าอาจารย์รูปนั้นดีอาจารย์รูปนั้นดีอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ไม่ใช่เจ้าของศาสนานะ อาจารย์รูปนั้นรูปนี้ก็ต้องทำตามหลักคำสอนก็ต้องมีธรรมมีวินัยสอนลูกศิษย์ลูกหาต้องเอาธรรมเอาวินัยสอนจะเอาเปรตเอาผีมาสอน ไม่ใช่จะเอาเปรตเอาผีมาสอนกัน มันไม่ถูกมันต้องเอาธรรมเอาวินัยสอนลูกสอนหลาน นั่นคือเบื้องต้นในภาคปฏิบัติ นี่พระป่าสายป่าสายพ่อแม่ครูอาจารย์สายหลวงปู่มั่นพุทธิสโตนี่ สายบุญสายกุศลสายมรรคสายผลย่อมที่จะเป็นอย่างนั้น ยกเว้นสายเปรตสายผีนั่นก็สอนกันต่อกันมาเป็นอย่างนั้น ถ้าพระเรารู้ธรรมรู้วินัย รู้มรรครู้ผล รู้ว่าตัวเองเป็นพระเป็นสมณะแท้จะไม่แตกแยกสามัคคีกันนะ จะรวมกันที่ธรรมที่วินัยรวมกันที่ธรรมที่วินัยโดยถ่ายเดียว นั่นไป วัดวาอารามไหนก็ไม่ได้เป็นนานาสังวาสเป็นสังวาสเดียวด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยธรรมด้วยวินัยเนี่ย เรานึกถึงตองเรา